ถามว่าผิดกฎหมายไหมนะฮะในแง่ของกฎหมายทนายผมก็มีทีมกฎหมายของดูแลนะฮะต้องบอกว่าด้วยความว่าเราใหม่มากๆถูกไหมฮะมังกรฟ้าเป็นใหม่เป็นอะไรเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ยังไม่มีกฎหมายมารับรองตรงนี้จริงๆผมพูดตรงว่าถ้าสมมติวันนี้ ถ้าฝั่งหนึ่งคิดว่าเราผิดยังไงผมก็ผิดถูกไหมครับแต่ถ้าฝั่งหนึ่งคิดว่าถูก มันคือทุกอย่างมันยังสามารถมาโต้ย้อนแย้งได้ตลอดนะครับจนกว่าจะมีกฎหมายเขาเนี่ยเข้ามารองรับเรา นะครับแล้วอย่างล่าสุดก็คือมีข่าวโจมตีเราบอกว่าเราเอาสลากเนี่ยมาสแกนแบบลอยๆผมก็เลยทำคลิปให้ดูเลยว่าเรามีสลากจริงทุกใบนะครับแล้วผมบอกเลยว่าผมจะให้สำนักข่าวของคุณเป็นสำนักแรก ที่เข้ามาดูลอตเตอรี่กว่า3 ล้านใบ
นี่
นี่
ให้ PPTV ดูเป็นสถานีข่าวแห่งแรก
ว่าเขามีสลากจริงๆสลากเนี่ยก็มาจากบรรดาคนขายอะว่าอย่างนั้นคนขายที่ต้องการจะหาช่องทางขายที่มันเขาเรียกว่าง่ายกว่าเดิมนี่เขาพามาดูฮะคุณผู้ชม
3 ล้านใบ ครับ
ทีมมังกรฟ้าเนี่ยพาทีมข่าวเข้าไปดูสลากงวดเก่าๆที่เก็บไว้กว่า3 ล้านฉบับยืนยันว่าเขามีสลากอยู่จริงๆซึ่งมาจากบรรดายี่ปัวฮะยี่ปัวที่ยินดีเอาสลากเนี่ยมาสแกนเข้าระบบเพื่อขายออนไลน์กับเขา ซึ่งกรณีที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลล่าสุดออกมาขู่ว่าจะไปตัดโควต้าผู้ค้าปลีกที่นำหวยมาขายออนไลน์แบบนี้เนี่ย ทางฝั่งของมังกรฟ้าคุณวัชระบอกว่า ก็ไม่เป็นไร
ครับ
คือถ้าผู้ค้าปลีกคนไหนกลัวจะโดนตัดโควต้าก็ไม่ต้องมาร่วมกับเขา ก็ไม่เป็นไรคือถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องมา แต่ถ้ากองสลากเนี่ย จะตัดโควต้าจริงๆเนี่ย ไปตัดนู่นเลยไหมหน้าสนามบินน้ำ
อ๋อ
เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าราคาส่งที่นั่นมันเป็นอย่างไรนี่นะฮะเขาก็ชิ่งกลับไปทางนั้นส่วนกรณีที่หลายคนแสดงความเห็นว่าอยากให้กองสลากเนี่ย ขายออนไลน์เองเสียทีได้ไหม
ครับ
นะครับเจ้าของบริษัทมังกรฟ้าบอกว่ายินดีเลยฮะคือเมื่อไหร่ที่กองสลากเนี่ยทำเรื่องของลอตเตอรี่ออนไลน์เป็นจริงเป็นจังเขายินดีจะเป็นภาคเอกชนร่วมมือกับกองสลากฮะ
เออ
แต่ตอนนี้มันไม่มีไง
นี่มังกรฟ้าก็บอกของเขาเป็นธุรกิจใหม่เลยอ่ะ
เขาก็เลยแบบเป็นตัวกลางอีกทางหนึ่งเพื่อช่วยเรื่องของการกระจายลอตเตอรี่
เนี่ยคือในมุมมังกรฟ้าเขาบอกเขาช่วยคนขายหวยนะ สมมุติกระจายขายเนี่ย แล้วมันเลขมันไม่ค่อยมีคนซื้อ
เลขบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขายได้ดีขึ้น
เอามารวมสิ